สวัสดีค่ะ เอ็ดดีนงคานเทสุขผู้จัดการโมบายสาขาอีสานเหนือเนาะค่ะมื้อนี้น้องคานก็ได้มาติดตามเนาะค่ะเบิ่งอ่าคุณแม่เนาะค่ะเพิ่นที่เพิ่นได้ทานโสมโกพัดเนาะค่ะเพิ่นป่วยมีปัญหาหยังเรามาเบิ่งกันได้เลยเนาะค่ะค่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะค่ะอีแม่ชื่อว่าแม่หยังเนาะค่ะ
แม่สุ
แม่สุอยู่บ้านใดเนาะค่ะ
อยู่บ้านดงบ่อดงเกษม
บ่อดงเกษมเซกาบ่แม่
บ่ศรีวิไล
อ๋อศรีวิไลเนาะค่ะเห็นคุณแม่อ่ากอดขวดโสมอ่าเกาหลีตังกุยพัดเนาะค่ะคุณแม่มีปัญหาสุขภาพหยังค่ะ
เป็นมือเฮานี่ล่ะล่ะ
มีมือบ่แม่
เออ
เป็นหยังเป็นเชื้อราเนาะแม่เนาะ
เป็นเชื้อราล่ะไปหาหมอ้เขาก็ว่าเชื้อราใหญ่
โอ ค่ะมีเป็นเป็นรูด้วยเนาะค่ะเนาะอ่าได้ทานโดนไปค่ะแม่
จ้ะ จ้ะ ไม่ถ้าได้สั้นอยู่เด้อ
อันอันนี้น่ะยังไม่นานบ่อันนี้เพิ่นตัดหรือมันกินข้าวแม่อ๋อเป็นเชื้อราจนได้ตัดนิ้ว
ตัดนั่นแล้ว จ้า
โอ้เนาะค่ะ
โรงพยาบาลเซกาเนี่ย
โรงพยาบาลเซกา
จ้ะ
เนาะค่ะทานอย่างเดียวบ่แม่
ท่าน
ได้ได้กินอย่างเดียวแม่นบ่ค่ะกินแล้วอ่านิ้วมือก็ดีขึ้นเรื่อยๆบ่แม่กินเบิดพอขวดไปคะ
บ่
ค่ะอาการก่อนกินเป็นยังไงแม่
กินมันก็บ่เป็นจั่งใดเดะแล้วก็ปวดสิปวดแหน่อยู่นั่นล่ะมันก็ปวดธรรมดาล่ะ
ค่ะ
เออเสื้อสิมันเซาจัดปัดอยู่ว่ายาก็สูสุด
อ๋อตอนที่อันนี้แล้วมันก็ค่อยๆดีขึ้นบ่แม่
จ้า
อ่าต่างกับแต่กี้บ่คะนี่
ต่างอยู่
ต่างอยู่ต่างจั่งใดแม่
ต่างมันมันมันสิบ่ปวดแรงอะนะมันสิพออยู่ไป
จ้ะ
พอพออยู่ไปแล้วก็สิคันๆไปนำนะ
จ้ะ
จ้ะ
ได้ได้ยินว่าปวดขาพร้อมบ่ที่แรก
ที่แรกก็ปวดอยู่ขา
อืมตอนนี้ล่ะคะ
ตอนนี้ก็บ่ค่อยปวด
บ่ปวดตั้งแต่ทานอันนี้มาบ่แม่
พอ จ้ะ
โอ้จ้ะเพิ่งตัดสินใจทานชุดแรกเนาะโสมเกาหลีตังกุยพัดเฮานี่เนาะค่ะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะผู้ใดแนะนำคะ
จ้ะ
ผู้ใดแนะนำอีแม่ให้รู้จักกับตัวนี้
ก็ใช่บ่เหรอ
อ๋อ
เออก็ใช่แล้วไปขายของ
ค่ะ อ๋อ
แล้วไปขายได้กินแล้วอยากลงเศร้านะก็เลยเห็นมือแม่ล่ะเอาแม่กินยาแล้วบ่เป็นหยัง
เป็นหนองนำบ่แม่ได้ยินว่า
เออมันเป็นหนองน้ำหั่นล่ะ
จ้า
หามันสิปวดมันก็ปวดเป็นหนองหั่นล่ะ
อืมเป็นเป็นเป็นบงอยู่ทางในพุ่นติ
โอ้ยสักหน่อยแม่ก็บ่กล้าบ่
อืมที่นี่ที่นี่ทานสมุนไพรตัวนี้แล้วน่ะ มั่นใจบ่แม่
มามั่นใจอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ มั่นใจแล้วส่วนพี่น้องบ้านเฮา
จ้า
เนาะ
จ้า
เพิ่นเพิ่นอ่าที่มีปัญหาสุขภาพเนาะค่ะ แนะนำให้เพิ่นได้มากินคือเฮาเนาะแม่เพิ่นเอิ้นว่าทำบุญนอกวัดเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า จ้า
ค่ะ ขอขอบคุณนะคะ
จ้า
บริษัทพอริน่าเน็ตเวิร์กนะคะ ที่ผลิต อ่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโสมเกาหลีตังกุยพัดเนาะค่ะให้กับคนไทยได้
จ้า
ทานเนาะค่ะให้คุณแม่คุณแม่สุขเนาะค่ะได้มีสุขภาพที่ดีเนาะค่ะค่ะใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอีแม่ขอบคุณค่ะ